ไหมคะ วันนี้เขาขึ้นมาให้เรานะ อยู่บนแขนป้าส้มอีกแล้วนะคะ ลากมากอดหอมมาพี่น้อง โอ้ย มักหลายพุ่นนะ ไก่แต่มันแสนรู้พี่น้องเอ้ย ลูกสาวเด้อ มา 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 มาพุ่นนะ พอปล่อยออกมาปั๊บนี่ มันน้องตาลกะสามตาลเลยนะคะ พี่น้องเห็นบ่ นี่อีกตัวหนึ่งอ่ะ สีเดียวกันหมด ยังว่าพ่อใหญ่ใหม่นี่ ป้าก็เลยแต้มสีไว้ค่ะ อ้าว เห็นบ่เนี่ย โอ้ย แต่ละตัวนี่ก็สามตัวนะคะ อีกตัวหนึ่งกำลังฟักไข่ พี่น้อง โอ้ย มักหลาย เอ้ย เนี่ย เนี่ย จิกมือแม่ไหมล่ะ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง โอ้ย คันเห็นเฮาอุ้มนะ อิจฉาตาร้อนกันตัวไก่นี่ <laughs> เบ้ย คักขนาด คักขนาด อยู่มีความสุขค่ะพี่น้อง อยู่นำลูกเนาะ บ่มีหลานอุ้มกะนี่แล้ว น้องไก่นี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ พุ่นน่ะ เอาหากินเยาะๆแยะๆนะคะพี่น้อง โอ้ย สุดยอด สุดยอด ดีโดนบ่ขี้ใส่ป้านี่ฮะพี่น้อง เบ้ย นะ คนเราจะบั้นปลายชีวิตนะ เฒ่าแล้วกะสิเฮ็ดหยังล่ะครับพี่น้องนะคะ เห็นบ่ คนเคลียร์นู่นเคลียร์นี่ สงสารนกบางหันพี่น้อง นกที่เคยมาจิกกันนะ ป้าเฮ็ดอันวิดีโอไว้เห็นไหม อันจูอันเยี่ยวมาพี่น้อง มันเยี่ยวคือมันนกฮูกอะพี่น้อง มาแวบฉกไปเลยแม่ โอ้ย มันร้องจิกๆเลยที่ต้นสาดแม่พี่น้อง นกกำลังท้องแม่ ป้าเขาไปเอาเปมาพี่น้องก็เลยบ่ทันน้อง โอ้ย ลิตูนสัตว์นี่แม่เอ้ย ได้นั่งเบิ่งเขาซุมื้อนะ ผลสุดท้ายโดนมาอุ้มไปซ้ำ อุ้ย ตกใจหมดฮะ โอ้ย เนาะพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่เห็นนางเด้บัดนี้ เห็นนางมาให้ซุมื้อเด้บัดนี้ ลิตูนสัตว์พี่น้องเอ้ย ยังว่านู่นน่ะ เห็นบ่ นะ ชีวิตน้องไก่ ไปไหนก็มีแต่ไก่ กูเห็นบอกว่า อันบักหมานี่นะคะพี่น้อง มันเปิดอันน่ะ มันเปิดอันน่ะบริจาคบ่พี่น้อง ขอทานออนไลน์ กูสิขอทานนำกับพี่น้อง กูสิเปิดอันขอทานอันอาหารไก่ค่ะพี่น้องนะคะ ไผสิลิตูนกูบ่นี่นะคะ ถ้ามันบ่ผิดกฎหมาย นะคะ พี่น้อง สูนี่ทุกมื้อนี่หากินแบบนี้บ่ โน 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 มาม่า มาม่า มาม่าทำคลิปลูก มาม่าทำคลิป นี่ อย่ามากัด อย่ามาฉิกแม่เด้อ เห็นอันเล็บแดงๆแม่น่ะ คิดว่าเป็นเอ็นอาหารเด้อพี่น้องนะคะ เห็นไหม นู่นนู่นนู่น ไป ไปลูก ไป ไป ไปกินไป เนี่ย โอ้ย นี่ เฮ้ มันจิกมือกูเสยเลย <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย มันบ่ธรรมดาเด้อเดี๋ยวนี้ นะ เห็นเล็บแดงๆก็สิมาตามจิกเขาเด้อเดี๋ยวนี้ เขาสิหยอกกันนะพี่น้อง ฮู้จักความเฮียงตัว อยากให้แม่อุ้มอะนะ นะ ไป ไปกินข้าวลูก ไป ไปกินข้าว แม่ไม่กวนละ จิกเจ็บอยู่เด้ สิบอกให้เด้ค่ะพี่น้อง <laughs> ฮู้จักความนะคะ อีกตัวหนึ่งนะพี่น้อง คือฟักไข่ประมาณเกือบ 2-3 อาทิตย์แล้วค่ะ บ่กินข้าวกินน้ำ ผอมๆแหม เขาอยากสิมีลูกอะนะ เพราะว่าเป็นตามที่ว่าเขาเรียกอะไรนะคะพี่น้อง ใกล้สิคลอดลูกอะนะคะ ใกล้สิคลอดลูก เอา มา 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 จะไปนำแม่ติเดี๋ยวนี้นะ นี่ นี่ฟูดมา มา เห็นบ่ค่ะพี่น้อง โอ้ย แม่ แล่นนำก้นหยับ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 พุ้นน่ะ ขี้ละเลียดละลาดบ่ดีเด้นี่ นะฮะ อันนี้ก็โอ้ย องุ่นพี่น้องเอ้ย ป้าตัดไปให้เพื่อนร่วมงานกินเมื่อวันก่อนนี่พุ้นน่ะ หวานหวาน ผึ้งมากินพี่น้องเบิ่ง จักผึ้งจักต่อ ป๊าด ตัวบักใหญ่เลย ย่านต่อเด้อพี่น้อง ย่านต่อกัดเด้พุ้นน่ะ เห็นไหม มันหวานไงพี่น้อง มันมากินแหม เห็นบ่ ต่อตัวบักใหญ่เลยยังว่าผึ้งหลายขนาดพี่น้อง นะ ต้องรีบตัดนะคะ เห็นบ่ ต่อตัวบักใหญ่เลย เห็นบ่พุ้นน่ะ พุ้น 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 พี่น้อง เห็นบ่ ตัวต่อตัวใหญ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย เพิ่งเห็น โอ้โถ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  พี่น้อง จะหยิบจะตัดก็ยังบอกลุงใหม่เลย ให้ระวังเด้อซั่น อากาศร้อนมาก ดอกไม้ก็สิตายหมดแล้วค่ะพี่น้องนะฮะ เนี่ย เห็นบ่ เนี่ย เบิ่งนะคะ เอาอาหารเอาหยังมาให้กิน บ่กินนะคะพี่น้อง ป้าก็เลยเอาไข่ออกมา เห็นบ่ เขากำลังฟักไข่พี่น้อง เขาอยากมีลูกอะนะ ตัวนี้ผอมเลยบ่ยอมกินแหมพี่น้อง 3 อาทิตย์แล้ว ป้าคิดว่าน้องไก่สิป่วย ลุงใหม่บอกว่าเขาสิฟักไข่ว่าซั่น เขาอยากเขาก็สิออกมากินเองพะนะ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง เห็นบ่ เขาจะกินหญ้า เห็นบ่ เอาออกมากินหญ้า ปล่อยเขาออกมาเดิน เขาจะไม่เครียด เขาจะได้ฟักไข่นำพี่น้องนะคะ ไข่หกลูก ก็เลยให้เขาฟักซะ เพราะว่ามันจะไม่ไอ้นี่นะ ฮักอีหลีเด้อพี่น้อง มีความสุขเด้ เวลาเราเฒ่าแก่มาบ่มีลูกมีหลานเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้อากาศดีมากนะคะ อากาศดีดี เห็นบ่คะพี่น้อง อากาศดีมากเลย เพราะว่าก็เลยเดี๋ยวนั่งเบิ่งทำการบ้านนิดนึงก็สิขึ้นไปไลฟ์สด เพราะว่าลุงใหม่ก็สิไปเฮ็ดงานบ่าย 3 โมงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ป้าสิเฮ็ดกับพงกับข้าวให้แล้วก่อน เพราะว่ากับปัญหาก็ โอ้ยเนาะ ทำงานก็จังซี่แหละค่ะพี่น้อง เฮ็ดงานอยู่ไสก็มีแต่คนอิจฉาพี่น้องเด้อ อันป้าปรับหน้ากล้องไกลให้ไกลนี่ บางทีหน้าเอ็ดเป็ดอยู่เด้อค่ะพี่น้อง ยามเช้าเด้อค่ะ ป้าก็นั่งอยู่ใต้ต้นฮ่มนี่แหละ อันนี้ก็ใบไม้ ฤดูใบไม้ร่วงแล้วค่ะพี่น้องนะคะ เห็นบ่ ตกลงมาเต็มเลยบัดนี้ เดี๋ยวก็ต้องกวาดนะพี่น้อง เพราะฮ้อนหลาย เห็นบ่นะ ต้นไม้เหลืองเหี่ยวลง เมื่อก่อนหนาปึกเด้อค่ะพี่น้องนะคะ เห็นไหม มุมชิวๆของป้าสมนะคะพี่น้อง เบิ่งข่าวโต๊ะเฮ็ดเองสบายนะ นึ่งข้าวกาแฟกาแฟตอนเช้านะคะ ผักเผือกเฮาก็ โอ้ย ดกอีหลีพี่น้อง เก็บไปรอบนึงแล้ว เบิ่งแน่ค่ะพี่น้องเอ้ยนะคะ ดกดกดก พริกแม่ ดอกขึ้นมาอีก ป้าก็เก็บซุมื้อเด้ โอ้ เนี่ย มะเขือเทศแดงเจวายเลยเนี่ยค่ะ ยังมีอยู่ได้กินนิดนึง ตามแม่มาอีกแล้วนะคะ อันนี้สตรอเบอรี่มัน อันให้น้ำซุมื้อค่ะพี่น้อง จักมันสินี่บ่ จักมันสิออกผลบ่ มันบ่ออกเด้เนาะ โอ้ย ยังว่าเดี๋ยวหน้าหนาวมันก็ต้อง อันนี้นะคะ เพราะป้าไปตัดหนวดมันออกนะพี่น้อง ตัดหนวดที่มันย่วยออกลงมานะ จักมันสิอันนี้บ่นะคะ ป้าตัดออกนะ ว่ามันสิเกิดดอกเกิดผลบ่ซั่นดอกค่ะพี่น้องนะคะ ป้าก็เลย นั่นน่ะ เอามาย่างหยังนี่ลูกนะคะ เดี๋ยวก็ติดอันน่ะ ออกบ่ได้ดอก มื้อนั้นล้มก็เพราะน้องไก่นี่แหละค่ะ เขาไปติดกระบะ บัดนี้แม่ก็นอนอยู่บัดนี้ นอนปั๊บมันรู้สึกว่า เอ้า ได้ยินเสียงลูกฮ้อง อ๊ะแอ๊ะแอ๊ะแอ๊ะ ว่าซั่นพุ้นน่ะ ลุกขึ้นปุ๊บปั๊บมาของอันน่ะ สายกาโบนี่แหมพี่น้อง นี่แหม เออ มันนั่งอยู่ฝั่งนู้นเนาะ กาโบแหม มันขดอยู่บัดนี้ ย่างขัดของขาเจ้าของปังเลยบัดนี้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เนี่ย หัวเข่าก็หายแล้วค่ะพี่น้อง แต่ก็ยังเจ็บในอยู่เด้ค่ะ นะคะ มันซ้ำในอะนะ เป็นกระดูก โดนกระดูกนี่หายแล้วค่ะ อาทิตย์หนึ่งแล้ว ยังไข้แน่อยู่ ซัวสาดไหล <laughs> ฟาดเคราะห์กับพี่น้อง อันนี้ยามเช้าอากาศดีดีนะคะ เพราะว่าป้าก็เลยนั่งเบิ่งข่าวนะคะ เดี๋ยวเฮาสิฟาดข่าวต่อนะคะ พี่น้องเนาะ จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อนะคะ เพราะว่าอันนะคะ ข่าวสารมันก็นะคะ เดี๋ยวมันก็หมดไปแล้วค่ะพี่น้องนะคะ มีข่าวใหม่มา อ่ะ ข่าวเก่าก็ไปจังซี่แหละค่ะนะพี่น้อง วันนี้เราก็นะ เจอกันในรอบบ่าย เดี๋ยวป้าเบิ่งการบ้าน เฮ็ดการบ้านแล้วป้าก็สิไปเฮ็ดกับข้าวแล้วก็สิขึ้นไปไลฟ์สดกันเด้อค่ะเด้อ จังใดก็อย่าลืมกันนะคะ พี่น้องนะคะ เจอกันนะคะ ป้าเฮ็ดงานเมื่อย มื้ออื่นก็เฮ็ดงานค่ะ วันนี้หยุดวันหนึ่งนะคะ ที่ทำงานกับปัญหาก็อิจฉาตาร้อนค่ะพี่น้อง เห็นเฮาเฮ็ดงานครึ่งเวลานะคะ พี่น้องก็ไปทวงนั่นทวงนี่เอาตามกฎหมายเนาะค่ะพี่น้องนะคะ ถ้าคนเราอ่ะมันกฎหมายอ่ะ เขาหมอสั่งให้เฮาทำงานครึ่งเวลามันก็ต้องตามนะคะ พี่น้อง อย่างน้อยก็ปีหนึ่งนะคะพี่น้อง เขาก็ดูอาการว่าเราอ่ะนั่นมา เมื่อวานป้าปวดหัวค่ะ ถ้าเจออีห่าแขกขาวนี่มันเป็นสิรถอยากสิเป็นนายเฮาอะนะ อีห่ายังบ่ทันได้งานฟัดเด้ค่ะพี่น้อง อันยังเบ่งแล้วไอ้พวกนี้นะมันเป็นคนจังซี่ล่ะนะ แล้วป้าก็พยายามแบบไม่อยากฟังมัน ไม่พูดกับมันก็เดินหนี เพราะว่ามึงทักกูบ่มีมารยาทอะไรอย่างเงี้ยนะ ป้าบ่สน ป้ามีหน้าที่เฮ็ดงานก็งาน มึงอยากไล่กูออกก็ไล่ออก เพราะว่าวันนี้ลุงไม้ก็เลยโทรคุยอยู่ค่ะ เพราะว่าเขาคุยนำป้า วันป้าบ่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับกฎหมายนะคะ เพราะว่าเกี่ยวกับการทำงานนะคะ กฎหมายอันของอะไรนะ คอนแทคนะคะพี่น้อง คอนแทคเนี่ย มันเฮาจะกินครึ่งหนึ่งเนี่ย มันต้องทำอะไรมั่งอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบปัญหานะ เรื่องภาษาเนี่ยมันก็บ่ได้เก่ง ป้าก็บ่ได้เก่งนะคะ ก็ต้องให้มอบให้ลุงไหม เดี๋ยวป้าจะไปเซ็นหน้าเซ็นหลัง มันสิเสียความรู้สึก เดี๋ยวสิเซ็นบ่ได้เงินจักบาทนะ เดี๋ยวโดนไล่ออกโดยที่บ่ได้เงินนะ เมื่อก่อนเนี่ยโง่นะ อ่านบ่ออก แต่นี่ก็ต้องมอบให้ลุงไหมนะคะ ลุงไหมก็จัดการเองหมดค่ะพี่น้องนะคะ มันก็มาบอกว่าเธอสิเฮ็ดงานเต็มเวลาได้บ่เดือนหน้าเนี่ย เพราะว่าอิหยังค่ะพี่น้อง เพราะว่าพนักงานออกค่ะพี่น้อง เพราะว่าเด็กน้อยนักเรียนบ่ค่ะ ห้าหกคนออกใช่ไหม มันก็สิมีแต่พนักงานเก่า พนักงานเก่าออกไปหกคนแล้ว ก็มีพนักงานที่เฮ็ดยังบ่อินทีมอะนะคะ คือเฮ็ดงานนานแล้วนะ เป็นปีแล้วก็ 8 เดือนกำลังสิบรรจุงานฟัดเดือนหน้านี่ล่ะ มันก็พยายามแบบอะไรล่ะ คือมีความอิจฉานะพี่น้องนะคะ บอกว่า เอ้ย มึงเฮ็ดงานฟัดแท้ๆ มึงเป็นหยังคือบ่นั่น มึงก็ขับเข้าใจว่ากูป่วยบ่นะคะ ขนาดกับป้าทำงานครึ่งเวลาไม่มีเปาเซอร์นะ ป้ากลับมาป้ายังหอบเลยนะคะ เราพลังงานเราอ่ะ มันหมดไป มันไม่เหมือนเมื่อก่อนใช่ไหมคะ เมื่อก่อนเรายังแบบสุขภาพเราแข็งแรง ไม่ได้ป่วยใช่ไหม มันก็ทำงานเต็มที่ 9 ชั่วโมงต่อวันนะคะ หลัง คือบวกการที่ เราอะไรนะคะเราพักครึ่งชั่วโมงใช่ไหม30 นาทีเนี่ยแทบจะไม่ได้พักเลยเมื่อก่อนนะคืองานหนักมากนะคะป้าก็ยังบอกพวกมันมันก็บ่นนะคะ มันบ่นอุ้ยงานเยอะแยะมึงงานเยอะอะไรตอนที่กูอยู่คนเดียวเนี่ยนะคะ พนักงานนะอินทีมออกออกแล้วกูไม่มีพนักงานกูทำอยู่คนเดียว3 เดือนนะไม่มีคนช่วยกูทั้งวิ่งหน้าวิ่งหลังวิ่งอะไรทำไมกูยังอดทนได้มึงต้องอดทนในงานแบบเนี้ยเขาเห็นมึงอดทนอ่ะมึงต้องทำได้ทุกอย่าง ไม่ใช่ว่าเกี่ยงงานเนี่ยป้าก็สอนพวกมันนะมันก็อย่างงู้นอย่างนี้นะทุกคนมันมาก็ป้าก็ไม่คุยกันหรอกไอ้พวกเด็กๆพวก เด็กๆอ่ะนะคะพวกเด็กใหม่เนี่ยป้าไม่ค่อยอยากพูดหรอกไม่จำเป็นเรื่องงานอ่ะนะตอนนี้ป้าก็จำชื่อรายการอาหารได้หมดแล้วนะป้าก็ไม่ถามมันแล้วนะฮะมันใหม่ๆป้าก็พยายาม พูดกับมันไปก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเพื่อเอางานใช่ไหมคะพออย่างน้อยเมื่อก่อนเนี่ยกูก็สอนพวกมึงใช่ไหมเพราะเดี๋ยวนี้พอกูถามหน่อยเบ่งนะโอ้มีอะไรมาถามกูนะอะไรอย่างเงี้ยกูไม่ถามพอถามแล้วก็ชี้มือตีน มือใช้เราเลยนะทำเพื่อนแม่ไปแล้วเนี่ยนะป้าก็ไม่อยากจะมีเรื่องมีเสียงป้าก็อดทนเอาอดทนเอาแต่นี้พอป้าไปแล้วป้าก็ไม่ถามมันนะถ้าข้องใจเขาก็บอกแล้วให้ไปถามในครัวใช่ไหมเชฟเล็กอ่ะเชฟน้อยอ่ะเนี่ยนะป้าก็จำของป้าเองนะคะป้าก็เอาเวลานั้นปั๊บถามเขารอบแรกสองรอบแล้วป้าก็จดเอาไว้เลยเอาสติกเกอร์ชื่อเอาไว้เดี๋ยวนี้มันก็สบายแล้วเราก็จำได้ทุกอย่างแล้วนะคะอันไหนที่ไม่มั่นใจจริงเพราะว่ามันชื่อมันซ้ำกันเยอะนะคะ อย่างมักกะโรนี่นะมันก็มีเปเปแล้วมันธรรมดาเม็ดซอสเม็ดนู่นนี่มันจะใช้ชื่อแบบไหน เพราะว่ามักกะโรนี่เนี่ยมันก็มีหลายอย่างใช่ไหมคะคือมันต้องใช้ความจำอะพี่น้องนะคะ หมายเลขมันเยอะเราต้องจำชื่อเราต้องเอาใช้อันไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะพี่น้องเพราะว่ามันก็พิมพ์ขึ้นมาเนี่ยหน้าจอขึ้นมาเป็นร้อย ร้อยชื่ออย่างเงี้ยนะฮะแต่ละหน้าเนี่ยเราต้องพยายามแบบว่า ใช้ความจำนะคะเราก็จะจำหมายเลขไม่ไหวหรอกหมายเลขมันเยอะต้องจำชื่อเอาพอติ๊บขึ้นมานิดนึงมันก็จะตีขึ้นมาแล้วเราก็เลือกเอาว่าตัวไหนตัวไหนอย่างเงี้ยอันนี้แหละค่ะเพราะว่างานมันก็ยังว่านะเมื่อวานนี้ก็โอ้โหแบบเครื่องอะไรนะทำความสะอาดอะเครื่องดูดไอ้ ขัดพื้นอ่ะมันเสียเมื่อวานเนี่ยป้าก็เลยแบบงานมันว่างมันเหลืองานมันหมดใช่ไหมถ้าไปทำงานช่วงเย็นอ่ะมันจะไม่มีงาน เพราะว่าบาร์บีคิวเขาจบแต่ช่วงบ่ายแล้ว อันนี้ป้าเข้างานบ่ายถึงตกเย็นเงี้ยป้าก็เลยอาสาว่าเดี๋ยวกูจะไปทำความสะอาดบิงโก้ให้มึงนะอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้หนักหรอกค่ะเพราะว่าแต่ว่าถ้าใช้เครื่องใช่ไหมเครื่องมันก็ถูไปเรื่อยๆมันเราก็เดินตามเครื่องมันสบายอ่ะพี่น้องถ้าให้กูทำความสะอาดบิงโก้กูก็เอานะ เพราะว่ามันก็สบาย แต่ว่าอันเนี้ยเมื่อวานเนี่ยเครื่องมันเสียป้าเลยต้องมาย้ำกวาดนะฮะตรงไหนมันคราบดำมันไม่ออกเนี่ยป้าเลยต้องมาตั้งทำคือเจ้านายเขาก็เห็นป้าเนี่ยเป็นคนที่ตั้งใจทำงานไม่ต้องบอกอะไรเนี่ยเจ้านายเขานะคะ อันนี้เมื่อวานนี้รู้สึกว่าเห็นเจ้านายใหม่เขามาเมื่อวานเนี่ยสองคนนะคะพี่น้องเขาก็บอกเขาก็มองมองดูนะอะไรนะเขาก็ดูแบบยังไงเขาจะมาปรับปรุงอยู่แล้ว ไม่เกินไม่กี่เดือนเนี่ยเขาจะต้องปรับปรุงหมดใหม่ใหม่เจ้าของใหม่อะไรใหม่หมดนะฮะเครื่องเขาก็ต้องเอาออกใหม่หมดนี่แหละ เพราะว่าเนี่ยเขาก็มาตรวจสอบดูนะคะบริษัทใหญ่นะคะพี่น้องของบริษัทของโครอยนะคะมันเป็นของสปานะคะพี่น้องอันนี้เขาก็ต้อง <coughs> นะฮะ ปรับปรุงทุกอย่างป้าก็รอดูนะก็ทำงานช่วงนี้นะคะ เพราะว่าก็ปัญหาเห็นไหมเขาก็ไม่มีคนงานคือมันแบบว่าคนงานน้อยมากอย่างเงี้ยมันอย่างคนล้างจานเนี่ยเด็กผู้ชายใช่ไหมคะยังดีนะเด็กผู้ชายมาเนี่ยมันก็ยังเป็นหนุ่มวัยรุ่นอยู่แต่มันก็จะไปโรงเรียนแล้วนะคะพี่น้องคือไอ้คนเนี้ยขนาดล้างจานนะต้องทำในครัวเสียบบาร์บีคิวทำความสะอาดห้องน้ำล้างของนะคะล้างวิงโก้บักกะไลด้วยนะคะ แล้วก็ยังกลับมาล้างของตัวเองล้างเครื่องอีกอ่ะมันเกินไปคนเราอ่ะแบบมันใช้แบบเหมือนเครื่องจักรเลยอ่ะนะคือทำไมคนไม่ทนนะคนเก่าก็ออกหมดนะคนล้างจานอ่ะป้าภาวนาว่าเออเนี่ยคนที่แบบเด็กนะคะที่มันทำ contract เนี่ยนะคะคนก็เป็นคนอะไรอ่ะพวกแขกขาวเหมือนกันนะคะพี่น้องเพราะว่ามันก็มาทำงานมันก็มีลูกมันก็ทำงาน มันก็ทำงานดีป้าเห็นมันทำงานสะอาดดีนะมันก็โชว์ป้านะ
You can go work when you have to go to doctor. You have to go to doctor 10 o'clock. Hè. Middag you can go work or not?
No, oh, so pain, you see, I cannot do nee.
So you don't work.
Nee, because I voormiddag I go work, later namiddag I
Maar voormiddag kan je niet.
Nee, kan middag can need, but do the voormiddag I working na, namiddag I go to doctor. Laat is gedaan.
Nee, namiddag you go to doctor 10 o'clock, I tell you.
Oh, no, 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 cannot work. Cannot work. I'm so pain, I cannot. You already now, tot now. Huh? You see, is not. You can change the day for me. พอดีเนี่ยให้ลุงไม้แกไป contact กับที่ทำงานเมื่อวานเขาให้พูดกับป้าป้าก็ไม่เข้าใจ100%สักเท่าไหร่นะป้าก็เลยให้ลุงไม้ไป book กับเขาว่าเออในการที่เราจะนะมันเราไม่ใช่ว่าเราจะไปได้กินเงินป่วยง่ายๆนะคะถ้าเราไม่ป่วยจึงไม่มีใบรับรองแพทย์คุณไม่ได้นะคะ อย่าคิดว่าอู้กูป่วยทิพย์แล้วได้นะมันไม่ใช่ อันนี้คือป้าป่วยจริงนะคะ เพราะว่ามาเป็นปีเลยนะคะ เพราะสมองของป้าเมื่อวานถ้าป้าเครียดอะไรขึ้นมา มันจะปวดหัวมากเลยป้าพยายามนะรู้ไหมว่ามึงเครียดเพราะอะไรเรื่อง YouTube อะไรเงี้ยพยายามอย่าไปยุ่งกับ YouTube อะไรอย่าเล่นแบบกลับมาป่วยอีกอะไรเงี้ยเขาก็ไม่อยากเห็นทรมานอ่ะเขาเห็นป้าแบบทรมานอ่ะ มันนอนไม่ได้มันปวดหัวมันเดินแบบคนเราเป็นโรคประสาทใช่ไหมคะมันจุดเริ่มต้นอันนี้ป้า relax นะคะป้าก็เออถ้าเกิดไม่นั่นว่างร่างกายเราดีเราก็ไปไลฟ์สดนะคะเพราะว่าไลฟ์สดมันไม่มีรายได้อยู่แล้วลุงไม้ก็บอกมึงปิดเลยมึงก็ได้แค่4-5 ยูโรมึงไปได้อะไรแถมไม่เคยได้เงินเดือนเลยนะคะ ติดเหลืองตลอดเห็นไหมพี่น้องลุงไม้ว่าค่าไฟเดี๋ยวนี้มันแพงมากบางคนเนี่ยไม่สามารถอยู่เมืองนอกอะติดค่าไฟเยอะมากตอนนี้นะคะข่าวออกมาว่า เศรษฐกิจไม่ดีแล้วของมันแพงนะคะ แล้วว่าคนก็ตกงานเยอะ แล้วค่าใช้จ่ายมันสูงทำไมลุงไม้เขาถึงประหยัดเพราะลุงไม้ก็ต้องจ่ายนะคะเขาเพิ่งจะจ่ายอะไรนะ belasting ไปอีกนะ2,000 ยูโรนะคะพี่น้องแล้วจ่ายค่านะอะไร verwarming นะฮะไอที่เติมแก๊สอ่ะ ความร้อนนะคะ ในบ้านเนี่ยนะคะพี่น้องนะในบ้านเนี่ยนะคะ เพราะว่ามันหลังใหญ่มันเปิดมาที่มันต้องใช้นะคะพี่น้องนะคะ เพราะว่าลุงไมค์แกใช้จ่ายคนเดียวก็นะปีต้องจ่ายภาษีบ้านอีกนะคะ ปีละ600กว่า คือรายจ่ายมันเยอะอะเข้าใจใช่ไหมคะแล้วเวลาแกอารมณ์เสียเวลามีบิลมาหลายๆอย่างเนี่ยค่าขยะค่านู่นค่านี่ค่าน้ำค่าไฟมาทุกอย่างลุงไมค์เสียเองหมดเลยในค่ารถยนต์อีกนะรถยนต์ลุงไมค์ก็เสียนี่ป้าถึงบอกว่าบางครั้งเนี่ยป้าก็ดูว่าแกเป็นคนอย่างนั้นก็คือความเครียดนะคะพี่น้องแกก็รับผิดชอบในจุดนี้ป้าก็สงสารแกนะป้าก็รักแกในการที่อย่างน้อยมันปากเสียมันก็มีความรับผิดชอบป้าแต่เรื่องอาหารเนี่ยป้าต้องซื้อกินเองเพราะว่าป้าอย่างน้อยป้าก็มีเงินเดือนใช่ไหมคะอย่างน้อยเราก็ประหยัดเนี่ยถ้าเกิดเขาฉุกเฉินเขาไม่มีเงินค่าไฟหรือค่าอะไรจริงๆเนี่ยป้าก็ช่วยเขาได้นะแต่ลุงไมค์แกมีเงินเยอะอยู่แล้วนะคะแก save แกเป็นคนขี้เหนียวนะเงินเดือนแกเยอะนะคะพี่น้องเพราะว่าพ่อแม่แกก็โอหยอดให้ตลอดหยอดให้ตลอดใช่ไหมคะเงินแกเยอะเวลาได้เงินสวัสดิการน่ะเงิน holiday มาแกได้เยอะ 6,500แล้วก็เงินเดือนแกอีกนะเงินเดือนแกเกือบ 4,000 แล้วนะคะแล้วแกก็ได้เงินเดือนจาก ACV อีกเป็นบอสของ ACV อีกแกก็ได้มีหลายด้านใช่ไหมคะไอ้จุดนี้ก็ไม่มีปัญหาหรอก บางครั้งความเครียดนะอันนี้ไม่ได้โชว์คุยอวดรวยนะคะเพราะว่าลุงไหมบอกว่าตอนนี้อ่ะมันมีปัญหานะคะเห็นไหมเขาว่ามันค่าไฟฟ้าแพงมาก คนที่อยู่บ้านเช่าอ่ะไม่สามารถที่จะจ่ายได้ตอนนี้เขาก็ต้องปิดไฟใช่ไหมเขาก็ให้กำหนดแล้วไม่งั้นเขาก็ต้องค่าเช่าไม่มีอะไรเงี้ยมันคือปัญหานะตอนนี้คือเราต้องประหยัดนะโลกยุโรปมันก็มีปัญหาเหมือนกันไม่ใช่เฉพาะเมืองไทยนะคะถ้าเราไม่ประหยัดกินนะป้าทำไมถึงแบบลดในการที่เสี่ยงโชคนะลดลงไปเยอะนะป้าบางทีเมื่อก่อนป้าเล่นนะงวดละ 3-4 หมื่นบาทนะคะพี่น้องบางที 40,000 50,000 บาทบางทีโอ้โหแบบหลักพันเลยนะยูโรเนี่ยมันก็เยอะใช่ไหมคะตอนนี้ป้าลดบางที200บ้าง100 300บ้างกันแล้วแต่บางทีนะป้าก็มินอีก100เพราะว่าต้องใช้เงินป้าต้องใช้การเดินทางเพราะว่าป้าก็ไปเมืองไทยมาตะกี้ป้าก็หมดไปเยอะนะคะป้าก็นะคะให้ทำบุญญาติให้ญาติพี่น้องหรือทำอะไรกิจกรรมเราก็สะดวกสบายแล้วไม่ต้องขอผัวยิ่งไปกับผัวนี่ยิ่งลำบากสลึงเดียวขอไม่ได้กินไม่ได้เราต้องมีเงิน save ด้วยตัวเองนะคะตอนนี้ป้าก็ถึงบอกว่าเราต้อง save นะคะพอต้อง save เต็มที่ ประหยัดที่สุดนะคะอยู่คนเดียวมันไม่ได้เปลืองละป้าก็ไม่ได้มีใครมาอยู่บ้านมากินมาอะไรเพื่อนบางคนเนี่ยป้าไม่เอามาอีกแล้วค่ะเพราะว่าเรียกเพื่อนเรียกฝูงมากินบ้านเนี่ยมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะมานั่งดื่มได้พอเสร็จแล้วก็มานินทากันโน่นนี่ป้าอยู่แบบนี้ป้าอยู่สบายๆค่ะพี่น้องป้าบอกตรงว่าป้าอิ่มตัวนะเพื่อนจริงๆยังจังหายากค่ะพี่น้องป้าเพื่อนร่วมตายเนี่ยมันหายากเพื่อนกินมันมีเยอะนะคะป้าไม่เอาหรอกค่ะเพราะว่าความสนุกสนานคือเรามีอายุมากแล้วก็เก็บเงินเผื่อมีเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนะคะพี่น้องมันก็ไม่มีใครมาช่วยเหลือเราหรอกต่างแดนอ่ะเราต้องเอาตัวรอดแล้วตอนนี้เพราะว่าผัวฝรั่งเห็นไหมทุกคนมันก็จะมีปัญหาเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวนั่นกันเดี๋ยวนี้ได้ยินข่าวว่าคนเลิกกันเยอะนะคะพี่น้องเพราะปัญหาน่ะ ฝรั่งมันไม่อยากให้ แบกภาระเยอะ เพราะค่าใช้จ่ายมันเยอะ เมียต้องช่วยทำงาน ต้องหากินเอง เลี้ยงกันเองนะคะ มันเป็นอย่างนี้เห็นไหม ในการบอกว่าเห็นไหมบางคนเนี่ยเห็นไหม อีเมียฝรั่งทั้งหลายเนี่ยปากดีในยูทูบเห็นไหมคะ โอ้ กูสร้างกระแสตัวเองรวย เปิดการขอทานเห็นออนไลน์เห็นไหมคะ สร้างกระแสตัวเองคดโกงอย่างงู้นอย่างนี้เห็นไหม อันนี้นะมันเป็นการที่มันไม่ได้รวยจริงหรอกค่ะพี่น้อง คือมันสร้างภาพเห็นไหมคะ คนมันน่ะรวยอะ มันมีเงินจริง คนประหยัดจริงอะ มันมีกี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะพี่น้องนะคะ บางทีคนก็อาจจะได้สมบัติผัวมา เอาไปถลุงมา มันก็หมด ถ้าคนกินคนเล่นใช่ไหมคะ อันนี้ไม่ได้มีความอิจฉาหรอก คือแยกแยะนะคะ คนที่มีดีน่ะ มันก็มีก็สัก 10 เปอร์เซ็นต์นะคะ มันก็เป็นสมบัติผัวอยู่ดีค่ะพี่น้อง นะคะ มันไม่ได้ว่าเป็นของเราหรอก มันยากนะคะพี่น้อง แต่คนไหนมีครอบครัวมีลูกด้วยกันน่ะ มันยิ่งภาระเยอะ ลูกจะต้องเข้าโรงเรียน จะต้องเซฟค่าสมุดหนังสือ ค่าเสื้อผ้า ค่าอะไรของเล่น โห มันเยอะมาก คือแพงทุกอย่าง อาหารเด็กนะคะ จะบอกให้เลยว่านะ ลูกป้าเนี่ยนะ อยากจะมีลูกเนี่ยนะคะ เขาต้องเซฟเงิน เขาต้องพร้อม เห็นไหม ผัวก็ทำงานหนัก เปิดบริษัทนะคะ เป็นการที่นะ เป็นช่างรับเหมาในการตกแต่งภายในนะคะ อันนี้เขาก็งานเยอะมาก เขาอยากมีลูกน้องอะ ช่วงนี้ดวงกำลังขึ้นนะคะพี่น้อง เขาก็พร้อมเซฟเงินเต็มที่ เขาก็อยากมีครอบครัว เพราะว่าเขาไม่มีลูกชาย ไม่มีหลานอะ เขาก็อยากสืบสกุล นามสกุลเขาใช่ไหม ฝรั่งเขาก็อยากให้ลูกสาวเนี่ยมีลูกสักสามสี่คนอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นไปได้นะคะ ลูกก็นะคะ เขาเด็กอะนะคะพี่น้อง มันก็คือแบบ มันยังจะพร้อมแล้วอะนะคะ ถ้าคนเรามดลูกไม่ดีมันก็ปัญหานะคะพี่น้อง อันนี้มันก็ยังว่านะ อันนี้ป้าก็มาพูดให้ฟังนะคะพี่น้อง เอา เดี๋ยวยังไงก็เจอกันในไลฟ์สดช่วงบ่ายนะคะ เอาทักทายกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า